ครับผมก็ขอกราบสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับ ก็มาเจอกันวันนี้พี่น้อง สิบสี่ พฤษภาคมแล้วพี่น้องครับ เป็นช่วงที่ฝนตกทุกวันเลยพี่น้องนะครับผม ก็อยากจะมาชี้แจงเรื่องไม้นิดนึงพี่น้อง แล้วก็ส่วนตัวหายไปไหนมาพี่น้องครับ หลายวันเลยนะครับ ก็บอกเลยอ่ะ ร่างกายไม่ดีพี่น้องนะครับ สภาพร่างกายแย่หน่อยนะก็เลยไม่เล่นเฟซไม่เล่นอะไรเลยพี่น้องนะครับ ทั้งทำคลิปทั้งยูทง ยูทูบ นะครับ ผมก็ รู้ตัวนะครับร่างกายไม่ดีพี่น้องนะครับ เจ็บป่วยได้ไข้ปีนี้หนักเอาเรื่องอยู่นะครับสำหรับตัวเองนะครับพี่น้อง ก็ช่วงนี้ก็ฝนก็หนักนะครับหนักตกทุกวันเลยพี่น้องครับ เรื่องการส่งไม้พี่น้องครับยังค้าง ไม้พี่น้องอยู่นะครับทั้งที่โอนเงินมาแล้ว ก็ไม่ได้ไปไหนพี่น้องครับไม่ได้หลบหนีหายไปไหนหรอกนะครับพอดีผมไม่สบายพี่น้องนะครับ ก็ยังค้างอยู่นะครับ ส่งให้ไม่ไหวพี่น้อง ได้อย่างอากาศมันเป็นแบบนี้นะครับผมไม่ค่อยอยากจะส่งไม้เลยนะ เมื่อวานก็ส่งไปสองเจ้านะครับ มีเวลาทำได้แค่สองเจ้าพี่น้อง กลัวมันมีความชื้นนะครับ ส่วนเรื่องการส่งไม้ เรื่องของกล่องนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ไม่ต้องไปซีเรียสมันกับกล่องนะครับกล่องที่ผมส่งไปมันอาจจะดูไม่ดีนะครับ ขอแค่ไปรษณีย์เขารับส่งก็พอแล้วนะพี่น้อง ถ้าไม้มันเกิดความเสียหายนะครับเดี๋ยวผมรับผิดชอบเองนะพี่น้องครับ ผมรับผิดชอบ ถ้า ไม้มันเกิดเสียหายนะครับ ไม่จำเป็นต้อง อัดวิดีโอมาบอกผมหรอกนะครับถ่ายรูปมาให้ดู แค่นั้นแหละพี่น้องนะครับเดี๋ยวผมรับผิดชอบนะครับ <coughs> กล่องไม่ดีนะก็ไม่ต้องไปซีเรียสมันพี่น้องเรื่องกล่อง มันอยู่ที่ว่าชวนชมต้นนั้นพี่น้องครับที่ผมลงขายมันสูงมันยาวแค่ไหนนะครับ เมื่อวานก็ว่าจะไปซื้อ พลาสติกซีลกล่องอาหารนะครับก็ไปไม่ได้พี่น้อง ก็เลยไม่ได้ไม่ได้ซีลไปนะครับ จริงๆผมว่าจะไปซื้อพลาสติกมาพี่น้องครับแล้วมาหุ้มกล่องอีกทีหนึ่งนะครับ ต้นไม้มันสูงพี่น้องครับ กล่องเราก็ไม่ได้ไปซื้อนะครับ มีกล่องอะไรเราก็มาทำเอานะครับขออย่างเดียวไปรษณีย์ส่งให้เราได้ก็พอแล้วนะ ส่วนชวนชม ที่เห็นอยู่พี่น้องครับเป็นชวนชมที่ เจอน้ำฝนเล่นงานหนักเกินนะครับผมก็เลยยกเข้าร่มก่อน ก่อนที่จะยกเข้าร่มก็ต้องเอาน้ำไปฉีดล้างใบด้วยพี่น้อง เพราะว่าช่วงนี้ฝนมันแรงนะครับ และชวนชมใครที่ตัดแต่งกิ่งไว้นะครับ ก็ควรจะไปสังเกตดูด้วยนะพี่น้อง น้ำฝนนะเวลาฝนมันตกบ่อยๆพี่น้องครับ เดี๋ยวเกิดแผลมันติดเชื้อนะครับมันจะรักษาไม่ทันนะพี่น้อง ชวนชมพี่น้อง เอฟ ซี อาจจะเสียหายได้ วันนี้มาชี้แจงก่อนนะครับเรื่องการส่งไม้ยังค้างอยู่ น้อง และวันนี้เราอยู่กันกับ รุ่งอรุณ และเชอร์เบตพี่น้อง อันนี้เป็นดอกเชอร์เบตไอ้ดอกรุ่งอรุณนะพี่น้องดอกก็จะเป็น เหมือนหางปลานิดนึงนะครับ ประมาณนี้เลย และฝั่งนี้เป็นเชอร์เบตอ่า มันเป็นไม้สองสีนะครับเป็นแฟนซีนั่นเองพี่น้องครับเป็นรากตะขาบ ใช้ต่อของ Big F นะครับพวก Big F ต่อ อันนี้ มันดำเพราะอะไรเนี่ยเดี๋ยวผมขอดูหน่อย อ๋อ มันเป็นยางพี่น้องครับ แผลมันแห้งแล้วแหละแต่ว่ามันเป็นยางไหลออกมามันเลยดำนะครับ นี่ก็เป็นรากตะขาบ ชวนชมพี่น้องครับมันส่งยากพี่น้องช่วงนี้นะครับเราจะต้องพักไม้จนกว่ามันจะแห้งถึงมันจะส่งให้ได้นะ อย่างต้นนี้ก็ ยังไม่ตั้งราคาหรอกนะครับ เอ็น เอฟ ซี บอกอยากได้นะครับ อยากได้พวกเชอร์เบต ต้นเล็กๆนะครับ อย่างต้นนี้ก็เชอร์เบตพี่น้องและเป็นชวนชมแฟนซีนะครับ ก็มีรุ่งอรุณด้วยเชอร์เบตด้วย แล้วก็จะให้ดู ไปยกเข้าร่มมา ผมเห็น เอฟ ซี เขาโพสต์ลงในกลุ่มพี่น้องครับกลุ่มชวนชมนั่นแหละนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ท่านไหนอยู่ก็คงจะเห็นเขาโพสต์ เรื่องหน้าตอใหญ่นะครับ ผมก็ไม่รู้ว่า เขาเป็น เอฟ ซี ผมหรือเปล่านะครับผมก็เลยส่งไปให้เขาดู อันนี้ ในกลุ่มนะครับ ถ้าเห็นไม้ต้นนี้พี่น้องครับนี่เป็นหน้าตอใหญ่อันนี้เป็นไม้ของผมนะพี่น้อง ไหมการทำหน้าตอใหญ่ อย่างแรกเลยพี่น้องครับ ใจใจเราเนี่ย ใจต้องนิ่งหน่อยพี่น้องนะครับมือก็ต้องนิ่งด้วยนะครับ การตัด ตัด ตอเลยตอหน้าตอใหญ่จะต้องตัดดีๆนะครับพี่น้องครับมีดจะต้องคม ต้นนี้ไม่สามารถที่จะใช้มีดบางๆได้นะพี่น้องพวกคัตเตอร์ตัดไม่ได้นะครับ จะต้องใช้มีดที่มีความหนาแข็งแรง เวลาตัดใบมีดจะต้องไม่พับเข้าพับออกอย่างนี้นะพี่น้องจะต้องตัดได้แบบนี้เลยนะครับ มันถึงจะทำหน้าตอใหญ่แบบนี้ได้ เห็นไหม ตัวนี้มันเป็นแดงจักรพรรดิพี่น้องครับ การทำหน้าตอใหญ่ จะต้องใช้กาวร้อนอย่างเดียวนะครับ ตรงกลางไม่มีกิ่งนะครับไม่มีกิ่งนะตรงกลาง ก็เป็นไม้สี่กิ่งที่ทำขึ้นมา แดงจักรพรรดิ ที่พี่น้อง เอฟ ซี เห็นมันเป็นทรงพุ่มแบบนี้พี่น้อง มันเกิดจากการที่ ผมใช้กิ่งพันธุ์ ความสูงความยาวของกิ่งพันธุ์เท่าๆกันนะครับเห็นไหม ผมนั่งแท่นวัดขนาดของกิ่งเรียบร้อย มันก็เลยได้ทรงนี้นะครับ ไม่ใช่ว่า นั่งแท่นหน้าตอใหญ่เอากิ่งยาวบ้างสั้นบ้างพี่น้อง อันนี้มันก็จะไม่เป็นทรงแบบนี้นะครับ ชวนชมต้นนี้สิ่งที่มันอยากได้ที่สุดก็คือ ปุ๋ยและดิน นะครับ ควรจะเป็นปุ๋ยใหม่ดินใหม่ ตอนนี้อยู่ในกระถางประมาณสิบนิ้วน้อง ควรจะเป็นกระถางสิบสองไปเลยนะเห็นไหม ก็ เป็นหน้าตอใหญ่พี่น้อง เอาไว้ก่อน เดี๋ยวอีกสัก ระยะก่อนนะครับดูไม้มันแห้งดูฝนมันหายก่อน ก็จะมาไล่ขายไม้เหมือนเดิมนะครับเพราะว่าวันที่สิบสี่แล้วพี่น้อง ทางบ้านก็โทรมานะครับหลานชายนะครับ เจ้ามิกพี่น้อง กับหลานชายคนนะครับ ต้นนี้เอาไว้ก่อนพี่น้องครับยังไม่มีราคามาบอกนะครับ รวมถึงแดงจักรพรรดิด้วยนะครับนี่ ส่วนส่วนต้นนี้พี่น้องครับนี่ราคา เท่าไหร่ดีพี่น้องนี่เห็นไหม ใครเห็นผลผมลงโพสต์เอาไว้พี่น้องครับชวนชมต้นนี้นะครับนี่เป็นชวนชมดอกชั้นเดียวขอให้รวยเห็นไหม อันนี้ก็เป็นไม้ที่ผมแต่งมันขึ้นมาพี่น้อง ใครใครเคยเห็นดอกมันแล้วนะครับนี่บอกเลยมันสวยนะไม้ต้นนี้มันสวยจริงพี่น้อง มันเป็นตอเพชรบ้านนาพี่น้อง เอาสองต้นมาตัดทำนะครับเห็นไหม ก็สวยไปอีกแบบ แต่ไม้ต้นนี้มันมันให้ดอกดีพี่น้องให้ดอก ถ้าสมบูรณ์หน่อยนะครับ ดอกเต็มต้นเลยนะครับ พี่น้องลองไปดูในโพสต์นะครับ ผมโพสต์ไว้อยู่ใน Facebook ใน YouTube นี่แหละพี่น้องนะครับ แล้วก็มีอีก นี่ต้นนี้นี่ เอาไว้ให้ไม้มันแห้งก่อนพี่น้อง เห็นไหมไม้มันเปียกน้ำนี่เห็นไหม ต้นนี้ก็แฟนซี เป็นไม้แต่งนะครับ ไม้แต่งอีกต้นหนึ่ง จากเดิมพี่น้องครับ มีไม่กี่กิ่งหรอกนะครับ ผมก็เลยตัดทิ้งให้หมดเลย เขาเรียกการโกนกิ่งพี่น้อง พอเราโกนกิ่งได้แล้วพี่น้องครับ เราก็มาเลือกเอา เราจะเลี้ยงกิ่งไหนไว้นะครับ เอากิ่งไหนไว้เนี่ย อันนี้เป็นการโกนกิ่งนะพี่น้องเห็นไหม ก็เลยได้หลายกิ่งนะครับ นี่ไม่รู้ ไม่รู้กี่กิ่งกี่ชั้นละพี่น้องด้านในนะครับ เอาไว้ไม้มันแห้งก่อน เดี๋ยวจะมาตั้งราคาให้พี่น้อง เผื่อพี่น้อง เอฟ ซี อยากจะช่วยซื้อนะครับ เสียดายนะพี่น้องครับ มันส่งไม้ทั้งกระถางไม่ได้นะครับ มันหนักไป พี่น้อง เอฟ ซี จะได้ไม่ต้องเอาไป ปลูกใหม่นะครับ ต้นนี้ก็เป็นแฟนซีพี่น้องแฟนซี หนักมากพี่น้องครับ ถ้าให้ส่งกระถางนะครับ พี่น้องครับเนี่ยค่าส่งไม่ต่ำกว่าห้าหกร้อยแล้วนะเนี่ย นะครับดูครับ นี่ขนาดผมใช้โฟมนะครับ พี่น้องครับลองก้นกระถาง พอดินมันหมดสภาพ ดินมันจะอุ้มอุ้มน้ำพี่น้อง หนักต้นนี้หนักมาก <coughs> เป็นแฟนซีนะครับ เอาไว้ก่อนพี่น้องนะครับ เดี๋ยวเรามาดูราคาไม้นะครับ คลิปต่อไปนะครับ ก็ขอบพระคุณทุกท่านครับ ที่เป็นกำลังใจให้และช่วยซื้อไม้นะครับ ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ ถ้า ส่งไม้ไปแบบกล่องมันไม่ดีนะครับ และ ยังไม่ได้ส่งนะครับ บางท่านก็ยังไม่ได้ส่งนะครับ ผมไม่ไปไหนหรอกพี่น้องนะครับ ผมอาจจะล่าช้านิดนึงพี่น้องนะครับ ทั้งสภาพร่างกายทั้งสภาพอากาศนะครับ มารวมกันเลยนะครับ อาจจะมาจัดชุดให้นะครับ พี่น้องครับ ใครชอบ แบบจัดชุดต้นเล็กๆนะครับ เดี๋ยวผมหามาดูนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนพี่น้องนะครับ เริ่มเจ็บคอแล้ว เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ลาไปแล้วพี่น้อง สวัสดีครับ